เอาขอบคุณนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่าน นะครับทุกๆคนเลยขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ขอบคุณศิลปินนักแสดง นะครับแล้วก็ทุกๆแผนก ตอนนี้ก็ หกนาฬิกาพอดีนะครับหกโมงเช้าแล้ว นะครับตะเว้นขึ้นพอดี เดี๋ยวไปด้านหลัง นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับตอนนี้แจ้งประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปเราเดินทางไกลนะครับสามร้อยกว่ากิโลนะครับต้องบริหารตัวเองให้ดี ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไปถึงหน้างาน นะครับวันนี้ก็ต้องเร่งด่วนอีกทำให้เป็นมืออาชีพนะครับ พยายาม ถือว่า ไม่ว่าจะเป็น รถทุกคันโชเฟอร์ทุกคนต้องเช็ครถเช็คระบบให้ดี เดินทางไกลนะครับวันนี้จ้ำอย่างเดียวเลย คันไหนที่ช้า นะครับคันไหนที่ช้าของเพื่อน พยายามเช็คตัวเองให้ดีนะครับ ในส่วนของ นะครับสำหรับพนักงานของเรา วันนี้นะครับก็ต้อง พยายามทำงานก็ต้องเร่งช่วยกันนะครับดูเวลาด้วย ถือว่าถ้าทำงานตามเวลาปกติ นะครับก็คงจะ เป็นระบบ ฉะนั้นแล้วเมื่อนี้นะครับแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกต่อๆกันไปเอา สำหรับเต็นท์หรือสิ่งไหนที่กีดขวางรถนะครับรีบเก็บเลย นะครับด้านไหนให้รถได้เข้ามาได้ออก เก็บอุปกรณ์เก็บสิ่งเก็บของนะครับตอนนี้คือประดับกับไฟก็ คงจะเหลือ บางส่วนบนเวที นะครับเพราะว่าวันนี้เราแสดงที่บ้านโนนงิ้ว อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ ใครที่นอนหลับทับสิทธิ์อยู่ก็ปลุกให้ลุกขึ้นนะครับ นะครับวันนี้ก็ ไปถึงหน้างานต้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริหารตัวเองให้ดี อย่าช้านะครับ ต้องมีเวลา ถ้าเราเสร็จออกจากนี้ประมาณสองโมงครึ่ง นะครับโดยประมาณ เราก็จะถึงหน้างานไม่เกินบ่ายสองนะครับ บ่ายสอง ก็จะได้ทำงานปกติ นะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาสำหรับอยู่ด้านหลังเวทีนะครับรีบเก็บรีบเก็บข้าวของนะครับเต็นท์ทุกหลัง เคลียร์ตัวเองให้ดี รถจะได้เข้ามานะครับ อันไหนพอช่วยกันได้ก็ต้องช่วยนะครับ แล้วก็บริเวณซุ้มหรือเต็นท์ของตัวเองรับผิดชอบ สำคัญที่สุดคือความสะอาดนะครับ ความสะอาด ต้องดูแลด้วยนะครับความสะอาด นะครับก็ บอกต่อๆกันไปทุกคนเลย วันนี้เราเดินทางไกล เอาด้านล่างพยายามเปิดพื้นที่ ให้นะครับการทำงานได้สะดวกด้วยนะครับ อย่าว่างสิ่งกีดขวาง ต้องเผื่อคนอื่นด้วยนะครับ ทำงานเราทำงานเป็นทีม ไม่ได้มีทีมเดียวมีหลายทีมต้องเผื่อทีมอื่นทำด้วย นะครับงานจะได้เร็วขึ้น เอาพยายามให้เสร็จสองชั่วโมงครึ่งนะครับร่วมด้วยช่วยกันทำยังไงเรา เคลียร์บริเวณออกจากตรงนี้
โอ้ จังปังสว่างคาตา
เอาสำหรับนะครับทีม แดนเซอร์หรือศิลปินที่ ถ้าทำภารกิจเสร็จนะครับ ต้องทำความสะอาดช่วยกันนะครับ ทำความสะอาดช่วยกัน นะครับ เอาทางด้านหน้านะครับก็เคลียร์อุปกรณ์ นะครับสายฟืนสายไฟสายแลนต่างๆนะครับให้รถได้เข้ามาเลย นะครับขอบคุณนะครับทุกทีมงานทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ เอาก็สุดท้ายนี้ก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงเป้าหมายปลอดภัยทุกคนทุกท่าน เซฟตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าเราก็ ยังเหลืออีกหลายคิวงาน ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วย นะครับที่ ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน ขอบคุณมากนะครับ